ในส่วนของวิชาความแข็งแรงของวัสดุนะครับ ในครั้งนี้นะครับเราจะมาพูดถึงตัวอย่างพื้นฐานนะครับในหัวข้อของความเค้นบนระนาบเอียงนะครับ ไอ้ความเค้นบนระนาบเอียงก็คือว่านะมันจะมีทั้งความเค้นฉากและความเค้นเฉือนเกิดขึ้น แต่เกิดขึ้นตรงไหนครับเกิดขึ้นบนระนาบเอียง นะครับก็คือระนาบที่ไม่ตั้งฉากนั่นเองนะครับ ดูโจทย์เลยครับ ไม้เต็งขนาดนะครับสองนิ้วคูณสี่นิ้วสองท่อน นะครับอันนี้เป็นไม้เต็ง A ถ้าดูตามรูปนะครับขนาดสองนิ้วคูณสี่อันนี้ไม้เต็งชิ้น B ขนาดสองนิ้วคูณสี่ นะครับ อ่าถ้าเราแปลงหน่วยของเราเนี่ย เพราะเราจะต้องเป็นเมกะปาสคาลนะครับถ้าดูตรงคำตอบสักนิดหนึ่ง นะครับ ถ้าเราจะแปลงหน่วยจากนิ้วเป็นเมตร พอทำได้ไหมครับ หนึ่งนิ้วเท่ากับกี่เซนพอตอบได้ไหมฮะ ได้ไหม อ่าถ้าเอาละเอียดก็ สองจุดห้าสี่ ใช่ไหมครับ อ่าถ้าเอาหยาบหน่อยก็ สองจุดห้า เพราะนั้นขอในที่นี้นะครับขอใช้ว่าหนึ่งนิ้ว เท่ากับ สองจุดห้าศูนย์ เซนติเมตรนะครับอ่าหนึ่งนิ้วเท่ากับ สองจุดห้าศูนย์ เซนติเมตรอ่าเพราะนั้นสองนิ้วคูณสี่ เท่ากับกี่เซนตอบได้ไหมครับเอาเซนก่อนก็ได้ ถ้าสองนิ้วคูณสี่กี่เซนครับ ตรงนี้ต้องกี่เซน ห้าเซนใช่ไหมครับก็คือห้าเซน คูณกับกี่เซนครับ คูณกับสิบเซน โอเคนะครับผมขอใช้ สองจุดห้า สองจุดห้าสี่ ก็จะทศนิยมมากกว่านี้ แต่ถ้าเป็นหน่วยเมตรล่ะครับ จากห้าเซนจะกลายเป็นกี่เมตรครับ ศูนย์จุด ศูนย์ห้า โอเคนะครับลองดู คูณกับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เมตร เดี๋ยวจะใช้ตรงนี้นะครับ อ่า เพราะนั้นไม้เต็งของเรานะครับหน้าตาประมาณนี้ อ่าอันนี้คือสองนิ้ว นะครับอันนี้คือสี่นิ้วนี่คือหน้าตักของไม้เต็ง นะครับ ผมทำเป็นหน่วยเมตรไว้แล้ว ถูกยึดเข้าด้วยการเป็นมุมฉาก มุมฉากก็คือกี่องศาครับ
ขึ้นมือขึ้นได้
เก้าสิบองศา นะครับเก้าสิบองศา ด้วยตะปูขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางสามมิลยาวสามนิ้วดังรูปนี่คือตะปูครับพอตัดปากมุมฉากเสร็จประกบกันนะครับตัดปากตรงนี้ ถ้าตัดมุมฉากแบบนี้ตรงนี้มุมเท่าไหร่ตอบผมได้ไหมครับ สี่สิบห้า ใช่ไหมฮะสี่สิบห้า ก็คือเหมือนเป็นมุมวงกบใช่ไหมมุมวงกบประตูหน้าต่างมุมสี่สิบห้าองศาหมดเป็นมุมฉากนะครับ เพราะฉะนั้นสี่สิบห้าตัวนี้จะมีความหมายต่อเราในการคำนวณต่อไปนะครับ ส่วนตะปูตัวนี้ ผมใช้คำพูดกันเองนะครับมันหลอกมา ไม่ได้เอามาใช้เลยหรอก บอกแค่ว่ายึดด้วยตะปูตอกเข้าไป นะครับ แต่ตอนตอกตะปูเนี่ยไอ้ขนาดตะปูเนี่ยมันถึงมันหลอกมาแล้วกันนะครับ ตอกด้วยแรง ตามแนวแกนสองร้อยกิโลนิวตันเนี่ยเอาค้อนตอกเข้าไปตอกเข้าไปตอกเข้าไปสองร้อยกิโลนิวตัน นะครับอ่า เพราะฉะนั้นตัวนี้นะด้วยแรงสองร้อยกิโลนิวตันเนี่ยเนี่ยเหมือนเป็นแรงภายนอก แรงภายนอก นะครับเดี๋ยวเราต้องหาแรงภายใน แต่ถ้าใช้เซนวิศวกรเลยแรงภายในก็เท่ากับเท่าไหร่อยู่ดีแหละครับสองร้อยมันมีแรงแรงเดียวใช่ไหมครับอ่าเพราะนั้นก็เท่ากับแรงภายในไปเลย แรงภายในไปเลย ให้หาสามคำตอบครับ จงหาความเค้นฉากที่มุมศูนย์องศา นะครับก็คือ stress ธรรมดา ที่ศูนย์องศานะครับ แล้วความเค้นฉากบนระนาบเอียง นะครับก็ stress บนระนาบเอียง stress N และความเค้นเฉือนบนระนาบเอียง ก็คือตัว tau หรือตัวทอ ดูด้วยครับ ที่เกิดขึ้นกับไม้ท่อนไหนไม้ท่อน B นะครับ ไม้ท่อน B ท่อนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นจากการบรรยายของโจทย์จากรูปที่โจทย์ช่วยเรา นะครับอ่าตรงนี้สองนะครับถ้าว่าเป็นมิติต้องเป็นแบบนี้ ใช่ไหมครับอ่าตรงนี้จะสี่นิ้วใช่ไหมครับอ่าจะสองจะสี่นิ้วนะครับ วาด free body ของไม้เต็ง B เพราะเขาสั่งให้เป็น B นะครับไม้เต็ง B เป็น free body ระบบย่อยขึ้นมาอ่ะก็วาดขึ้นมา วาดขึ้นมานะครับ แล้วเราก็วาดแรงลงไป นะครับวาดแรงลงไปนี่คือระนาบเอียง ระนาบเอียง ก็คือเหมือนเป็นตรงปากไม้นี่แหละครับอ่า ตรงนี้ถ้าเราดู อ่าถ้าเราดูตรงนี้ ตรงนี้เป็นมุมกี่องศาครับ ตรงนี้มุมเท่าไหร่ครับตรงนี้ สี่สิบห้า โอเคนะครับอ่าคิดถึงไม้ระนาบเอียงไว้นะครับวางระนาบเอียงไว้นะครับเนี่ยมองให้เป็นระนาบเอียงแบบนี้ อย่างนี้นะครับอย่างเงี้ย เนี่ยมันเอียงอยู่นะครับ อ้าวต่อมา เราเขียนแรงลงไปครับ แรงที่ว่าคือแรงตามแนวแกนก่อนนะครับแรงตามแนวแกนก่อนนะครับ อ่ะเราใส่ไปเลยครับตรงกลางหน้าตัดไม้ เป็นแรงตามแนวแกน หรือแรงภายใน เราเคลียร์แล้วภายนอกเท่ากับภายในเท่าไหร่ฮะ สองร้อย นะครับกิโลนิวตันอ่ะสองร้อยกิโลนิวตัน อ่ะ พอเสร็จแล้วนะครับ ผมว่าเราเอาแรงตัวเนี้ยแรงตามแนวแกนเนี่ยแรงตามแนวแกน ตามแนวแกน แรงตามแนวแกนตัวเนี้ยแตกเป็นแรงย่อยสองแรง นะครับคืออะไร คือแรงที่ตั้งฉากกับระนาบเอียง นะครับกับแรงที่ขนานกับระนาบเอียง นะครับตรงนี้คือมุมซีต้า นะครับคือมุมซีต้านะครับตอนเราเข้าสมการนะครับตรงนี้เราให้เป็นมุมฉากไว้ครับ มุมฉากไว้ อันนี้เช่นเดียวกันครับให้ขนานกับพื้นที่เอียงหรือระนาบเอียงไว้ครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้ จะเป็น P ตัวนี้แตกเข้านี้ครับจะเป็นแรง N N คือ normal หรือแรงตั้งฉาก ตรงนี้ จะใช้หาความเค้นฉากบนระนาบเอียง นะครับส่วนตรงนี้จะเป็นความเค้นเฉือนบนระนาบเอียง เนี่ยเพราะความเค้นเฉือนเนี่ยแรงต้องขนานกับพื้นที่ในที่นี้คือพื้นที่เอียง ส่วนตรงนี้นะครับเราต้องรู้โดยปริยายตรงนี้จะมุมสี่สิบห้าองศา นะครับสัมพันธ์กันมา เพราะฉะนั้น free body ของเราถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะครับครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะครับ เราจะเริ่มหาทีละคำตอบ ความเค้นฉากที่มุมศูนย์องศา นะครับตรงนี้สี่สิบห้าองศาอยู่ มุมศูนย์องศาเปรียบเสมือนว่าอย่างไรครับ แรงตัวนี้แรงตัวเดียวกันคือแรงตามแนวแกนถูกต้องไหมครับที่เราตอกตะปูนะครับ เหมือนเราตัด section ตรงนี้ออกมาครับตรงตำแหน่งใดๆก็ได้ เราตัดออกมา ถ้าเราตัดออกมาเราจะเจอพื้นที่เป็นรูปอะไรครับ สี่เหลี่ยม ใช่ไหมครับ สี่เหลี่ยม ไม่เอียงเพราะมุมมันศูนย์องศามันยังไม่ได้เปิดมุมเข้าใจไหมครับมันไม่เอียง นะเพราะนั้นความเค้นฉากที่ศูนย์องศา ก็ใช้ stress เท่ากับ P ส่วน A ธรรมดาเลย P ที่ว่าก็คือ P ตามแรงแรงตามแนวแกนถูกต้องไหมครับอ่า P คือแรงเท่าไหร่ครับเคลียร์เลย สองร้อย อ่ะสองร้อยนะครับ A A ก็คือตรงนี้ถูกต้องไหมครับ แบนๆเลย แบนๆเลย แบนๆเลยไม่ใช่แถวนี้ไม่ใช่ตรงระนาบเอียง ก็คือขนาดของไม้อะใช่ไหมครับ ขนาดของไม้เราเคลียร์หน่วยไว้แล้วครับหน่วยเมตรเราเคลียร์ไว้เท่าไหร่เอ่ย ศูนย์จุดเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ คูณ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ โอเคนะครับ นี่แหละครับคือความเค้นฉาก เหมือนที่ท่านเรียนมาเลย แรงตามแนวแกนแรงตั้งฉากกับพื้นที่หน้าตัด นะครับเนี่ยแรงตั้งฉากกับพื้นที่หน้าตัด เนี่ยแรงตั้งฉากกับพื้นที่หน้าตัด P เนี่ย A เนี่ย ขนาดตรงเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ย นะครับคิดเลขเลย ได้เท่าไหร่ฮะ สี่เท่าไหร่ฮะ สี่หมื่นไหมฮะ อ่ะสี่หมื่น ตัวเศษกิโลนิวตันเมตรคูณเมตรก็เป็นตารางเมตรครับเพราะความเค้นคือแรงส่วนด้วยพื้นที่ ส่วนด้วยพื้นที่ โจทย์สั่งให้ตอบเป็นเมกะปาสคาลครับอ่าล่นโชว์เลยเท่าไหร่ครับเมกะปาสคาล สี่สิบเมกะปาสคาลต้องไปแล้วนะครับแค่นี้เอง อันนี้ปาสคาล นะครับอันนี้มีอยู่แล้วสาม ขออีกสามนะครับเพราะเมกะคือสิบกำลังหก อ่าโอเคนะครับ อ่าตอนนี้ อ่าตอนนี้ดู เหลือสองคำตอบที่เหลือให้มีความสุขในการทำนะครับแทนค่าธรรมดา นะครับความเค้นฉากบนระนาบเอียง ตัวนี้ครับ เนี่ยมันตั้งฉากกับความเอียงอยู่ฮะมันตั้งฉากกับความเอียงอยู่เนี่ยเค้นฉากแรงตั้งฉากกับพื้นที่แต่เป็นพื้นที่เอียง เขามีสูตรสำเร็จให้เราครับอย่าไปกลัว นะครับเขามีสูตรสำเร็จให้เรานะครับ stress N ความเค้นฉากบนระนาบเอียง เท่ากับ stress cos กำลังสองซีตา นะครับ cos กำลังสองซีตานะครับเราแทนค่าลงไปเลยครับ stress คือตรงนี้ครับ เนี่ยเราต้องหาตัวนี้ไว้ก่อนถูกต้องไหมฮะข้างต้นเนี่ยนะครับข้างต้นตัวนี้ อ่า เราแทนในหน่วยกิโลนิวตันไปก่อนนะฮะอ่ากิโลนิวตันต่อตารางเมตรไปก่อนก็สี่หมื่น อ่า cos กำลังสองนะครับมุมสี่สิบห้าองศานะครับ เรื่องมุมนะครับฝากพวกเราไปเคลียร์นิดนึงในทฤษฎีหลักนะครับอ่า ข้อนี้มันจับไงว่าสี่สิบห้า นะครับอ่าถ้าเกิดมันเป็นมุมอื่นจะตรงไหนที่จะมาแทนค่านะครับ ไปรับหวังเรื่องมุมนะครับ ใกล้ตัวสุดคือการทดสอบครับเขาจะแกล้งตรงมุมมา บางทีบอกมาห้าสิบห้าเราต้องไปคิดว่าตรงนี้อะไรเงี้ยนะครับ เพราะนั้นไปดูว่ามุมตอนเข้าสมการเนี่ยมันเป็นมุมในแนวดิ่งนะครับหรือยังไงต้องไปดูอีกที นะครับไปดูตัวอย่างให้หลากหลายด้วยนะครับระหว่างเรื่องมุมนะครับตอนแทนค่าว่ามุมเท่าไหร่กันแน่แต่นี้มันเป็นมุมฉากเก้าสิบตอนเราแทนค่าซีต้ามันสี่สิบห้าแน่นอนนะครับเพราะครึ่งหนึ่งของมุมฉาก คิดเลขจะได้เท่าไหร่ครับ สองหมื่นนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่ควรห่วงพวกเราห่วงมาหลายรุ่นเลยครับโจทย์ตัวนี้ คือวิธีการกดเครื่องคิดเลขนะครับ จะซ้อนวงเล็บยังไงกำลังสองกดยังไงเครื่องเลขแต่ละรุ่นบางครั้งกดไม่เหมือนกันนะครับ เพราะนั้นไปไปซ้อมด้วยสองหมื่นนะมันถูกแน่อันดับแรก เครื่องเลขเราจะคลอดสองหมื่นไหมไปดู นะครับ อ่าตอนนี้ อ่าเราดูนะครับ ลดง่ายๆไม่ต้องพูดคุยแล้วนะครับเมกะปาสคาลก็ยี่เท่าไหร่ฮะ ยี่สิบ ต่อจบครับ ต่อมา สุดท้ายครับ คำถามที่ต้องการคำตอบเป็นอย่างที่สาม คือความเค้นเฉือนบนระนาบเอียง นะครับ ทาวเท่ากับนะครับ stress ความเค้นฉากที่มุมศูนย์องศามาอีกแล้วครับ หาก่อนใครเพื่อนเลย แล้วใช้แทนค่า ของกรณีระนาบเอียงทั้งเค้นฉากและเค้นเฉือนนะครับอันนี้กดขึ้นเรียกง่ายครับสายซีต้าคอสซีต้าธรรมดาไม่ได้ก็แย่แล้วนะครับ สี่อะไรก่อนเลย สี่หมื่นโอ้มีความสุขจังเลยนะแค่ระวังเรื่องมุมหน่อยนะครับ มุมสี่สิบห้าแน่นอนครับเข้าปากฉากแบบนี้นะครับเป็นมุมสี่สิบห้าองศาพวกมุมวงกบมุมประตูต่างๆนะครับที่เราใช้งานกันอยู่นะประตูหน้าต่าง วงกบไม้ต่างๆนะครับอลูมิเนียมต่างๆจะตัดเป็นมุมสี่สิบห้าองศามาประกบกันเป็นมุมเก้าสิบองศารวมนะครับ อ่านี่ก็คอสธรรมดานี่คือสูตรสำเร็จของความเค้นเฉือนบนระนาบเอียงนะครับก็แค่แทนค่าลงไป ส่วนที่มาของสมการพวกเค้นฉากเค้นเฉือนระนาบเอียงมีที่มาอย่างไรต้องไปดูที่ทฤษฎีหลักอีกทีนะครับที่อธิบายไว้นะครับตรงทฤษฎีนะครับ อ่าตอนนี้ เราคิดเลขมาเลย สองหมื่นครับเลขสวยๆทั้งนั้นเลยวันนี้กลมๆบล็อกๆหมดเลยฮะอ่า อ่า แล้วเราสังเกตดูของคำตอบนี้มันเท่ากันเพราะว่ามุมสี่สิบห้าองศาหรือเปล่าเราไปคิดดูนะครับอ่ามันบังเอิญเลยออกมาเท่ากันหรือว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ต้องเกิดขึ้นแน่นอนลองไปพิสูจน์ดูนะครับอ่า เพราะนั้นก็ได้ยี่สิบเมกะปาสคาลนะครับเค้นฉากระนาบเอียงเค้นเฉือนระนาบเอียงนะครับกว่าจะได้มาซึ่งข้อนี้นะครับสิ่งที่เป็นห่วงพวกเราก็คือในส่วนของนะครับ ในส่วนของนะครับ ที่เกี่ยวข้องนะครับ ของเรื่องมุมอันดับแรกเลยนะครับต้องเอามุมมาแทนค่าให้ถูกนะครับแล้วก็ต้องหาความเค้นฉากที่มุมศูนย์องศาให้ได้ก่อนนะครับแรงตั้งฉากกับพื้นที่แล้วก็นำมาแทนค่าในสมการ ของเค้นฉากนะครับเค้นเฉือนระนาบเอียงให้ถูกแล้วกันแล้วก็ระวังเรื่องหน่วยสักนิดหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับนี่คือตัวอย่างพื้นฐานที่แนะนำเราในส่วนของความเค้นบนระนาบเอียง ไปหาตัวอย่างศึกษาเพิ่มเติมให้หลากหลายด้วยนะครับ